ขณะนี้หลวงแม่ก็มาที่ เขาเรียกสถานที่ที่จะเข้าไปในถ้ำ
ทางเดิน
Beatushöhlen
Höhlen
นะ นี่ก็เป็นป้ายที่จะบอกอสถานที่ที่ไปหรือว่าแผนที่เนาะ
ค่ะ
นี่เราจะเข้ามา เดิน ฝนก็ตกนิดหน่อย ก็ต้องใช้ร่มนะแต่ก็เย็นดีนะหลวงแม่ว่า วันนี้น้องอุ้มพาหลวงแม่มาเยี่ยมชม นะอันนี้ก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีต้นไม้ป่าไม้ภูเขาสวยงาม Beatushöhlen
ค่ะถูกต้อง
นะ ก็คือเราจะไปดูว่าภายในถ้ำจะเป็นยังไงนะเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเป็นล้านล้านปีจะมีอ่ามังกรเคยอาศัยอยู่ที่นี่หรือว่าพระ นักบวช สมัยนั้น เราจะไปทางข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่างจะเป็น Wasserfall เขาเขียนบอกว่าข้างล่าง มันจะไปทางน้ำตก ที่เราจะเห็นน้ำตกมันอยู่ข้างล่างก่อน
อ๋อถ้างั้นเราจะไปทางไหนก่อนไปข้างล่างก่อนไหม
หรือเราจะขึ้นขึ้นใน ขึ้นก่อนแล้วก็ลงล่างก็ได้ค่ะ
โอเคเราขึ้นมาก่อน เพราะมันจะมีทางสองทาง
ค่ะ
แต่เราสามารถเลือกได้นะเหมือนชีวิตคนเรา
อือฮึ
อยู่ที่เราแล้วเราจะเดินทางทางไหน ทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี ถ้าทางที่ดีมันก็จะลำบากหน่อย แต่เราก็ต้องอดทนนะเดิน เช่นกัน ชีวิตคนเรามันจะจะได้อะไรดีๆมันก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาก่อนแล้วก็ ถึงจะประสบความสำเร็จบางคนอาจจะท้อ ท้อแท้ใช่ไหมน้องอุ้ม
ค่ะ
ใช่ ท้อแท้ในการ ที่จะทำความดี เราทำแล้วไม่เห็นจะมีใคร เห็นความดีเราเลยอันนี้ก็ ไม่ถูกนะแต่ถ้าคนเราคิดจะทำความดีแล้วเราต้อง ทำมันให้ได้ ไปให้ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างเช่นวันนี้หลวงแม่จะพา ท่านผู้ชมหรือญาติโยม ได้เห็นภายในถ้ำ นะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ Beatushöhlen
Höhlen
ภาษาอังกฤษก็เว้ายากอยู่อย่างไรภาษา
Höhlen
ภาษาอ่าสวิตเซอร์แลนด์เนาะ
เยอรมัน
เยอรมันด้วย ก็นั่นแหละประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมันก็พูดภาษา
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะ
นั่นเห็นไหมตายายสองคนเขายังไปเดินเขา
อ่า
<laughs> เป็นเรื่องที่นี่เป็นเรื่องธรรมดาของ
มีตา อ่าคุณตาคุณยายก็เดินเดินกันมานะ
เออใครแพ้คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย ฮัลโหล ฮัลโหล
Grüß euch miteinander.
อ่า very good work work very good เหรอ
Schön.
Very Thai เอนะ
When I, when I go up, I have to, I have to look down to the ground.
Yeah.
I cannot see how, how high it is.
Yeah, very nice, huh? Thank you very much, huh?
Merci vielmals. Schönen Tag miteinander. Danke. Merci.
ก็ ทักทายนะในระหว่างทางขนาดเขา อายุมากแล้วยัง สองตายายนี่รักกันดีมากเลยนะ บางทีนี่ญาติโยมก็บาง เปลี่ยนคู่บ่อยเหลือเกิน แต่เห็น สภาพ นะลูก ถ่ายภาพให้ดูหน่อยรักกันมาก รักกันจนแก่จนเฒ่า <laughs> ไม่เปลี่ยนคู่เลยอันนี้ดีมาก <laughs> เนาะ โอ้พากันมา ภูเขายัง ไม่ใช่ใกล้ๆนะท่านผู้ชม สองสามีภรรยาแก่มากแล้วยังพากันเดิน เดินเพื่อออกกำลังกายเพื่อมา ชมสถานที่เนาะแต่หรือไม่ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว
เดินช้าๆค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็อันนี้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายไปด้วย ได้ฟังธรรมะไปด้วย นี่ดี จะเห็นได้ว่าเขาก็รักษาธรรมชาติได้สวยงามมากเขาจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า เขาเก็บที่นี่ ต้นไม้ แต่ละต้นนี่นะเอาเหนื่อย ต้นไม้แต่ละต้นนี่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ ต้นไหนที่ไม่ดีเขาจะเห็นได้ว่าเขาจะตัดทิ้งนะ
ค่ะ
เขาจะเหมือนกับว่าดูแลธรรมชาติได้ดีมาก
เขาตัดแล้วให้ต้นงอกขึ้นมาใหม่
เออ โอ้
พักก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ ก็เหนื่อยก็พักน่ะชีวิตคนเราก็เหมือนกัน กับการทำงาน เหนื่อยก็พัก หิวก็รับประทานง่วงก็นอนเหนื่อยก็พักเนาะอันนี้ดีแน่นอนจ้ะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะ ฝนตกปล่อยๆ ใช้ ใช้ร่มเป็นไม้เท้านะ
ค่ะ
โอ้ไปอีกไกลไหมเหรอลูก
อีกสักพัก
โอเค